เปิดวาร์ปสาวรุ่นน้องเวียร์ ศุกลวัฒน์ตกเป็นข่าวมือที่สาม เลิกเบลล่า หากย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา ชิงชิง คริษฐา นางเอกช่องเจ็ด เคยตกเป็นข่าวกับเวียร์ ศุกลวัฒน์ หลังจากที่มีภาพความสนิทของชิงชิง ที่ไปออกทริปกับเวียร์ ทั้งนี้ชิงชิงยังได้ให้สัมภาษณ์ว่า ทริปนี้มีเบลล่าไปด้วย แต่ก็ดันโป๊ะแตกเมื่อเบลล่าออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ไม่เคยรู้จักและไม่เคยร่วมทริปกับชิงชิง ทุกอย่างจบแล้ว ถ้าอีกฝ่ายอยากจะมาขอโทษก็โอเค ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต เราเองไม่เคยติดใจอะไร ส่วนที่หลายคนมองว่าแฮชแท็กที่โพสต์ตอนที่ไปเที่ยวไอซ์แลนด์ เพื่อตอกย้ำให้อีกฝ่ายรู้นั้นไม่เกี่ยวกัน ไม่มีประเด็นอะไร คำนี้เกิดขึ้นมานานแล้ว และเกิดขึ้นก่อนที่จะมีเรื่อง ล่าสุดส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากที่มีข่าวเบลล่าเลิกราเวียร์ เพจเจ๊มอยร้อยแปดก็ได้มีการสรุปคำชี้แจงของพลอย ภัทรากร หลังถูกโยงเป็นมือที่สามเกี่ยวข้องกับสาเหตุการเลิกราครั้งนี้ว่า มันไม่ใช่เรื่องจริง พลอยไม่ได้เป็นมือที่สามของพี่เวียร์กับเบลล่า วันนี้ที่ออกมาพูดเพราะอยากจะออกมาปกป้องตัวเอง ไม่ได้สนิทสนมกับพี่เวียร์มากไปกว่าคนอื่นเลย เราก็ทำกิจกรรมเป็นกลุ่มไปไหนไปด้วยกันปกติ เรื่องที่ลบรูปคู่ออก คือส่วนตัวเป็นคนที่เคลียร์รูปใน ไอ จี ตลอด คือส่วนหนึ่งของการทำงาน พลอยเคลียร์รูปเมื่อ ห้าถึงหก เดือนที่แล้ว ไม่ได้ลบรูปหนีค่ะ เรื่อง unfollow พลอยเคย set zero เหลือเป็นศูนย์ตอนที่อยู่ออสเตรเลีย พลอยก็ได้ไล่ติดตามใหม่ เรื่องนี้ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรสำคัญจริงๆ พี่เขาก็คงไม่ได้สนใจอะไรพลอยด้วยซ้ำ พลอยอยากมีกระแสอยากประสบความสำเร็จด้วยความสามารถของตัวเอง แต่พอมาเจอข่าวโดนโยงแบบนี้ พลอยไม่แฮปปี้ค่ะ เวลาจะคอมเมนต์หรือจะเขียนอะไร หรือทำข่าวพาดหัวข่าวก็อยากให้เช็คข้อมูลก่อนค่ะ สุดท้ายโสดค่ะ โสดมานานมากจะสองปีแล้ว อยากใช้พื้นที่ตรงนี้บอกว่าตัวเองโสด และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ